คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับการก่อตั้งมหาวิทยาลัย เพื่อจัดการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ในระดับอุดมศึกษา และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้ ทั้งในด้านการเรียนการสอน งานวิจัย และการบริการวิชาการ พร้อมรับใช้สังคม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ แก้ไขปัญหาทางสังคม ผ่านการบริการวิชาการ ซึ่งได้น้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชบิดาที่ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นกิจที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ อัญชนาประเทพ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราจะได้มีการแบ่งปันกันเรื่องของ EdPEx นะคะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราได้มีการนำเรื่องของการประเมินคุณภาพภายในเข้ามาใช้ในองค์กรตามนโยบายของมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากนั้นนะคะ เรานำระบบ ที คิว เอ มาใช้ในการพัฒนาระบบงานต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราสมัครเข้าร่วม EdPEx สองร้อย นะคะ แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็ได้รับการผ่านการประเมิน EdPEx สองร้อย รุ่นที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความตั้งใจในเรื่องนี้ยังคงดำเนินงานอยู่นะคะ เราก็เข้าสู่ EdPEx สามร้อย ค่ะ เรื่องนี้ต้องใช้เวลาดำเนินการกันมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราผ่านการประเมิน EdPEx สามร้อย รุ่นที่สองนะคะ ความรู้ความเข้าใจเรื่องของ EdPEx ความรู้ความเข้าใจเรื่องของการพัฒนาองค์กรโดยใช้ระบบคุณภาพเนี่ยถูกฝังรากลึกด้วยความเชื่อของผู้บริหารอย่างที่เรียนค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะ framework ที่ว่าเนี่ยทำให้เราสามารถนำมาพัฒนาการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีคุณภาพนะคะ ในปัจจุบันเราใช้ปลาไซสี่จุดศูนย์ในการดำเนินงานของเรานะคะ เรามี vision ร่วมกันขององค์กรที่จะนำพาคณะวิทยาศาสตร์ของเราไปสู่ไซสี่จุดศูนย์ค่ะ พันธกิจหลักๆของเราว่าด้วย หนึ่ง การเรียนการสอน อันที่สอง การวิจัยและนวัตกรรม อันที่สาม ภารกิจเพื่อสังคม แล้วแน่นอนค่ะ หัวใจที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือความสำเร็จของนักศึกษา เดี๋ยวจะมีโอกาสแบ่งปันพวกเรานะคะ ว่าการดำเนินการดังกล่าว เราเอา framework ของ EdPEx มาใช้อย่างไรได้บ้างนะคะ อยากจะขอฉายในภาพของการดำเนินงานในเรื่องของบริบทการจัดการศึกษานะคะ ปัจจัยภายนอกที่เข้ามาวันนี้เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราเองก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บวกกับ strength ขององค์กรที่เรามีนะคะ เพราะฉะนั้น keyword การจัดการศึกษาวันนี้เรามีคำว่า lifelong learning เกิดขึ้น เรามีคำว่า outcome based education เกิดขึ้น และเรื่องของการขับเคลื่อนสังคม สร้างทักษะพัฒนากำลังคนผ่าน non degree เช่นเดียวกันนะคะ อันนั้นก็จะเป็นบริบทที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดการศึกษาภายในองค์กร กลับไปอีกครั้งนะคะ จากการที่เราวิเคราะห์สังเคราะห์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายนอก ดูจาก strength ขององค์กรที่เรามีนะคะทำให้เรามีบริบทที่ชัดมากขึ้นว่าความเข้มแข็งทางการศึกษาของเรามีเรื่องใดบ้างนะคะ บริบทเรื่องของการจัดงานวิจัยเช่นเดียวกันค่ะ วิเคราะห์สังเคราะห์ ความเข้มแข็งของเรานะคะ อันนั้นเป็นปัจจัยภายในเป็นตัวตั้ง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกนะคะ เรามีการ segment ความเก่งของคนของเรานะคะ โดยดูจาก เส้นทางงานวิจัย โดยดูจากระบบการสนับสนุนต่างๆนะคะ วันนี้เราก็สามารถ segment คนของเรา ความเก่งของเรา เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคต ผ่านความเข้มแข็งของงานวิจัยที่พวกเรามีค่ะ นั้นเป็นบริบทของการขับเคลื่อนงานวิจัยนวัตกรรมนะคะ พันธกิจเพื่อสังคม อันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง บริบทของมหาวิทยาลัยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เรามองว่าเราจะช่วยกันขับเคลื่อนในเชิงพื้นที่ ในเชิงชุมชน ในเชิงสังคม หรือแม้แต่ในระบบของประเทศ หรือแม้แต่โลกใบนี้ยังไงนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้มีการวิเคราะห์ความแข็งแกร่งเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ sector นะคะ ถ้าหากจะมองเป็นภาษา EdPEx ก็คือหมวด ห้า ของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยกันเสริมแรงพัฒนาประเทศตรงไหนได้บ้างนะคะ อันนั้นหากเรามองเนี่ยก็จะเป็นภาพพันธกิจทั่วไปที่บริบทของมหาวิทยาลัยควรจะดำเนินการ แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราถูกถามเสมอจากการทำงานภายใต้ร่มของ EdPEx ก็คือ จุดเด่นอัตลักษณ์ของเราอยู่ตรงไหนนะคะ นักศึกษาของเรามีอัตลักษณ์อย่างไร ตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่อยากจะถือโอกาสแบ่งปันกับพวกเรานะคะ คณะวิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก คำว่า student success เป็นหัวใจในการทำงานของพวกเรานะคะ เราเชื่อว่าหากนักศึกษาของเราประสบความสำเร็จ สะท้อนถึงความเก่งขององค์กร สะท้อนถึงความเก่งของคณาจารย์ของพวกเรา แล้วแน่นอนค่ะ พัฒนากำลังคนเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศ หลังจากวิเคราะห์สังเคราะห์ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราบอกว่านักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์จะต้องมีความเก่งด้วยกันสี่เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือความสามารถที่เราใช้คำว่า Science Inter นะคะ อันนี้ก็จะมองถึงทักษะความสามารถเชิงภาษาหรือแม้แต่เรื่องของ globalization ให้กับนักศึกษาของเรานะคะ เรื่องที่สองอาจจะมองก็น่าจะเป็นเรื่องของ Science Communication ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์มีค่ะ แต่จุดอ่อนของพวกเราก็คือทักษะในการสื่อสาร เพราะฉะนั้น Science Communication ก็จะเป็นหัวใจหนึ่งเรื่องที่เราจะเติมให้กับนักศึกษาของเรา Science ไอ ที เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ไอ ที วันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงรุนแรงรวดเร็ว หากนักศึกษาของเรามีทักษะเรื่องนี้ แน่นอนค่ะ นั่นคืออัตลักษณ์ที่เราพยายามจะเติมให้กับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ของเรา สุดท้ายบริบททั้งหมด เราบอกว่านักศึกษาของเรามีความเก่ง แต่เรื่องหนึ่งขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือเรื่องของ soft skill human skill นะคะ อันนั้นก็จะเป็นบริบทที่เราได้รับแนวความคิดของ EdPEx เข้ามา แล้วบอกว่าวิเคราะห์สังเคราะห์ดูซิว่านักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ของเราจะมีอัตลักษณ์อย่างไร ก็คงฝากไว้สี่เรื่องสี่ประเด็นตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบริบทอันหนึ่งก็คือความสามารถในการวิเคราะห์สังเคราะห์ว่า ตัวเรา องค์กรของเราน่าจะไปเติมแรงตรงไหนได้อีกบ้างนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ก็จะมีการจัดทำเรื่องของ Slip Slice นะคะ เป็นแหล่งให้ความรู้ที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ lifelong learning หรือแม้แต่ non degree นะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งที่เราพยายามเอา Science เทคโนโลยี หรือ knowledge ต่างๆ ที่พวกเรามีเนี่ยค่ะ มาช่วยกันเติมแรงให้กับองค์กร เติมแรงให้กับชุมชนสังคม แล้วก็ประเทศต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะมองค่ะ ภาพรวมด้วยความเชื่อเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีคุณภาพ การฝังรากลึกลงไป ที่ทำให้บุคลากรของเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้คณะวิทยาศาสตร์เราดำเนินการมา ยี่สิบ ปี แล้วความเชื่อเรื่องนี้ก็ยังคงอยู่ค่ะ ด้วยความเชื่อว่า framework เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ EdPEx ที คิว เอ ก็จะช่วยกันเป็น framework ในการพัฒนาองค์กร ให้สู่องค์กรที่มีความเป็นเลิศในเรื่องของการบริหารจัดการผ่านความเก่งของพวกเรานะคะ ก็สุดท้ายคงอยากจะแบ่งปันเล่าเรื่อง EdPEx ที คิว เอ แล้วก็เส้นทางที่เราใช้ framework เหล่านี้ในการบริหารจัดการองค์กรค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ของเราได้นำ EdPEx มาเป็น framework ในการพัฒนาขับเคลื่อนองค์กร และยังได้น้อมนำ พระราชปณิธานของพระราชบิดาที่ว่าการถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง เป็นหัวใจหลักที่สำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร เพื่อช่วยกันพัฒนากำลังคนให้กับประเทศชาติต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ